ขอได้ป่ะ ให้แม่กินได้ป่ะ ฮะ มีจัง มีจังขา ขอแม่ได้ไหมลูก ทำไมกินคนเดียวอ่ะฮะ ฮะ ใจร้ายจังเลยอ่ะ ขอ ฮะ ให้แม่ป่ะ อ่ะ ตกละตกละตกละ ขอได้ป่ะ มีจังขอได้ป่ะ ทำไมไม่ให้อ่ะ ฮะ มีจังทำไมไม่ให้อ่ะ หนูงกเหรอ ฮะ ทำไมหนูงกกับแม่ ใจร้ายจังเลย มีจัง หนูชอบสำล้อไหมลูก ไม่สนแล้ว ของเข้าปากแล้วก็ไม่สนอะไรแล้ว อ่ะ ไม่เอาไม่เอาของตกไม่หยิบขึ้นมากินนะ ของตกให้แม่ เดี๋ยวเธอ เถิบมาทางนี้สิ มีจัง เดินมาทางนี้มา ไปไหนลูก